มาแล้วครับท่านผู้ชม หมดแรงเลยนะครับนี้ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับ แต้มแรกนะครับนั่งอยู่นานนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาอะไรครับ แดดออกมา ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับ ครับวันนี้พาออกมาตกปลาหน้าดินเช่นเคยนะครับวันนี้เรา มาอยู่กันที่ คลองจระเข้ใหญ่นะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการ ในซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมายหลังบ้านเอื้ออาทรซอยวัดศรีนะครับ ที่ผมจะมาลงวันนี้นะครับ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะมีผลงานมาฝาก ท่านผู้ชมกันหรือไม่นะครับ วันนี้ลมแรงนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหกนะครับเดือน กุมภานะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับยี่สิบหกเดือนกุมภาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ลมนะครับเมื่อคืนลมทั้งคืนเลยก็ยัง คิดคิดอยู่ว่าจะออกมาหรือเปล่ากลัว ไม่มีผลงานมาฝากท่านผู้ชมก็เลยลองออกมาดูครับ เผื่อมีผลงานมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ลมจริงๆนะครับถ้าเสียงลมแทรกยังไงก็ขออภัยนะครับวันนี้ อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับ สำหรับการตกปลาหน้าดินนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวให้ดูหน้าหมายกันนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็นสูตรเดิมนะครับลำบ่ม แล้วก็เหลือค้างถังด้วยนะครับ เหลือค้างถัง แล้วผมก็จะ ใส่น้ำหมักลูกยออีกนิดหน่อยนะครับ เป็นเหยื่อเก่า แต่ถ้ามันออก หมักถ้าเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆแล้วปลานิลไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ส่วนมากถ้าถ้าเป็นเหยื่อหมัก ยี่สกจะชอบนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมียี่สกเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะครับ นี่ก็เป็นน้ำหมักลูกยอนะครับ ก็เอามาเติมนะครับ ส่วนเหยื่อนะครับก็จะเป็น ประมาณนี้ นะครับนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ขอไปด้วยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเหยื่อเก่าทั้งถังเลยนะครับ ก็จะมี ยำโลขนมปัง ไข่เขียวนะครับกากมะพร้าวอบแห้งนะครับแล้วก็ลำบ่ม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมผสม เหยื่อปั้นลำเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าผลงาน จะมีมาฝากท่านผู้ชมกันหรือไม่นะครับ ครับก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนพิกัดตรงนี้เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับเผื่อเข้าดีเผื่อน้าๆสนใจอยากจะมานะครับเดี๋ยวผมปักหมุดถ้าเป็นหมายธรรมชาติแบบนี้ เดี๋ยวผมปักหมุด ให้ทุกที่นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าหมายกันอีกทีนะครับ ผม อาจจะคับแคบนะครับผมอยู่ตรง นี้นะครับ เป็นที่ เพื่อนๆนักตกปลาทำไว้นะครับ ก็เป็นหมาย ที่น้าๆเขามาทำไว้นะครับส่วนถนนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ รถผมก็จะจอดด้านหลังเลยนะครับ นี่เป็นถนน ฝั่งนู้นเข้ามาจากซอยลง ลงพิมพ์นะครับที่เข้ามาจากซอยวัดศรีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าหมาย ไปดูกันอีกทีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ น้ำสวยนะครับ แต่เสียอย่างเดียวลมแรงนะครับ ส่วนผมจะลงตรงนี้นะครับตีชิดๆตรง ชายป่าผักบุ้งตรงนี้นะครับ ตรงนั้นมันจะเป็นช่องน้ำเข้าไปด้วยเผื่อมีปลาวิ่งปลาเดิน ครับโอเคครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันอีกทีครับเดี๋ยวปั้นเหยื่อก่อนนะครับ ครับเรามาดูตะกร้อที่เรามาใช้กันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นขนาดสองเซนครึ่งนะครับ ผมใช้ตัวเบ็ดอยู่สามตัวนะครับเพราะว่าหมายคลอง แถวสมุทรปราการเนี่ยมันไม่ค่อยมีสวะหรืออุปสรรคใต้น้ำสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ตะขอเป็นเบอร์ ศูนย์จุดแปด ของจีนูผมใช้สองตัวนะครับตัวนี้เป็นตะขอเบอร์สี่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเกี่ยวมันหมู ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ ก็จะปั้นประมาณนี้นะครับ ส่วนเบ็ดที่ใช้วันนี้ผมนำมาห้าชุดนะครับ ก็มารอลุ้นว่าจะมีผลงานกันหรือไม่นะครับปั้นเล็กๆประมาณนี้นะครับใหญ่กว่าหัว แม่มือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่ามีผลงานหรือเปล่านะครับกับ ตรงนี้นะครับ คลองจระเข้นะครับคลองจระเข้ใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวปั้นเหยื่อแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปลงเบ็ดกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาลงเบ็ดชุดแรกกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงแปดนาทีนะครับ อย่างที่เห็นนะครับอุปสรรคอย่างหนึ่งของตกปลาคลองนะครับคือสวะไหลมานะครับแล้ววันนี้ลมด้วยนะครับ อุปสรรคเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ ยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันครับ ว่าจะมีผลงานมาฝาก ท่านผู้ชมกันหรือไม่นะครับวันนี้นะครับ ปลากุ้งหน่อยนะครับ สวะเยอะเลยนะครับ ลมมากนะครับ โอเคครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม กดแรงเลยนะครับตัวนี้ รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ แรมแรกนะครับนั่งอยู่นานนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ รู้เป็นปลาอะไรนะครับ โอ้ปลานิลครับ โอ้ มาแล้วครับแต้มแรกนะครับ ลมมันแรงมากนะครับวันนี้ มาแล้วครับใช้สวยเลยนะครับ ผมนึก นึกว่าเป็นยี่สกนะครับกด กดแบบ คันโน้มลงไปเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ใช้สวยเลยนะครับ มาแล้ว แต้มแรกนะครับ ปลานิลคลองจระเข้นะครับตัวสวยมากนะครับ เดี๋ยวชมตัวต่อไปครับ เสียงอาจจะ มีลมหน่อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวลุ้นกันไปยาวๆครับ นั่งอยู่พักใหญ่นะครับเพราะลมแรงปลาไม่เข้าเหยื่อเลยครับตอนนี้ เป็นเวลาแปดโมง สี่สิบแล้วนะครับลงเบ็ดตั้งแต่เจ็ดโมงชั่วโมงกว่าๆเพิ่งดึงตัวแรกนะครับ โอเคครับชมตัวต่อไปครับ นะครับหลังจากเงียบไปนานนะครับอยู่หรือเปล่า อยู่อยู่นะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับจะเที่ยงแล้วครับ เย็นนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มที่สองนะครับเป็นตะเพียน ใช้สวยนะครับ ใช้สวยเลยนะครับปลาคลองจระเข้ครับ แต่อากาศวันนี้ไม่เป็นใจ นะครับ ลม อากาศเปลี่ยนนะครับ ใช้สวยเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ กินมันหมูนะครับ กินมันหมูครับ อ้วนตับเลยนะครับนี่ เดี๋ยวชมตัวต่อไปนะครับ แดดเริ่มออกแล้วครับน่าจะ น่าจะเริ่มเข้าแล้วครับเพราะว่า เมื่อเช้าอากาศเย็นๆอากาศเปลี่ยนแล้วลมนะครับ ลมตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับแต่เบาลงกว่าเมื่อเช้าหน่อยครับ นี่ครับลุ้นตัวต่อไปนะครับ พยายามสู้เดี๋ยว เผื่อจะมีผลงานมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ทีแรกว่าจะกลับแล้วครับเดี๋ยวก็ ไหนๆก็ไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวสู้ต่อถึงเย็นนี้ เผื่อได้ผลงานเพิ่มอีกสักกี่ตัวลุ้นไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ เอาครับ อยู่อยู่ครับ แต้มครับ แดดออกมาช่วงเที่ยงเริ่มกินแล้วครับช่วงเช้าเงียบนะครับ อากาศมันหนาวครับที่แรกว่าจะกลับแล้วครับ มาอีกแต้มครับ ปลานิลนะครับ โอ้ย ดูครับไซส์มาอีกแต้มนะครับ ดูหมายที่แรก มันต้องมีตัวนะครับ ดูอากาศดูหน้าหมายน้ำสวยนะครับ ตอนนี้ ห้าโมงห้าสิบนาทีจะเที่ยงแล้วครับดูไซส์นะครับมานะครับแต้มที่สาม ชมตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวผมปักไว้ให้นะครับเผื่ออยากจะมานะครับ มันเป็นถนนยาวลงได้หลายจุดนะครับ ยาวเลยครับ ก็เพื่อนๆถ้าอยากจะมาก็หาลงจุดหรือลงตรงที่ผมลงก็ได้นะครับ ครับชมตัวต่อไปครับ แต้มนะครับ อยู่ๆครับ เริ่มกินแล้วครับ เที่ยงมาครับแดดออก เริ่มกินแล้วครับ อยู่ๆนะครับ เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อกี้นะครับ โอ้ ตัวนี้เป็นตะเพียนนะครับไซส์สวยอีกแล้วครับแต้มที่สี่ตามมาติดๆนะครับ ตัวนี้จะกินเป็น เป็นมันหมูนะครับตะเพียนจะชอบกินมันหมูนะครับสายขาว มันหมูจะ ปลานิลปลาตะเพียน เอ้ยปลานิลปลาตะโกก ปลากระมังนะครับชอบสายขาวนะครับ ตัวนี้ไซส์ดีมากนะครับ สุดยอดครับเดี๋ยวชมตัวต่อไปนะครับ เริ่มมาแล้วครับเมื่อกี้ เพิ่งเอาลงกระชังไปนะครับตัวปลานิลเมื่อกี้นะครับตัวที่สามมีตัวที่สี่ตามมาติดๆลมก็เริ่มเบานะครับอากาศเริ่มแดดออกเริ่มกินแล้วครับ นี่ครับ สวยงามครับคลองจระเข้สมุทรปราการนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดียามเที่ยงนะครับ นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วนะครับ หลังจากตกมาแต่เช้านะครับ ปลาเพิ่งเริ่มเข้ามาตอน ห้าโมง ห้าโมงสี่สิบนะครับ สี่โมงสี่สิบห้าโมงห้าสิบนะครับเมื่อกี้ได้เพิ่มขึ้นมาอีกสามแต้มนะครับ เมื่อเช้าอากาศเย็นๆอากาศเปลี่ยนนะครับ แต่ผมมองดูน้ำสวยนะครับผมก็เลยอยู่ต่อที่แรกใจออกแล้วครับ ว่าจะกลับ ก็เลยไหนๆก็ได้มาแล้วเผื่อมีผลงานมาฝากท่านผู้ชมนะครับปลาไซส์ดีมากนะครับหมายนี้นะครับ ปลานิลไซส์อย่างนี้เลยตะเพียนมีไซส์ฝ่ามือเลยนะครับถือว่าไซส์สวยนะครับปลาคลอง ครับยังไงก็ลุ้น ลุ้นต่อไปครับเผื่อได้มีผลงานสวยๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกนะครับ นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงวันน่าจะเริ่มกินแล้วครับแดดออกนะครับอากาศร้อนๆหน่อยเมื่อเช้ามันหนาวนะครับ ลมก็ยังมีอยู่ครับแต่ ก็เบากว่าเมื่อเช้าหน่อย ยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ ชมภาพบรรยากาศ ในการตกปลาในวันนี้ด้วยกันนะครับ มาแล้ว อยู่ไหมครับ อยู่อยู่ครับ เย็นแล้วนะครับจะสี่โมงเย็นแล้วครับ กินห่างตัวนะครับ แต่มีไซส์ครับปลาหมายนี้นะครับ ตะเพียนนะครับโอ้โห ไซส์ดีๆเลยนะครับตะเพียน แต้มที่ห้านะครับ เดี๋ยวนั่งอีกสักพัก ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ประมาณสักสี่โมงเดี๋ยวก็จะ สี่ห้าโมงก็น่าจะกลับแล้วครับ ไซส์สวยนะครับปลาหมายนี้อากาศมันเปลี่ยนไปนิด ถ้าอากาศดีๆผมว่าน่าจะเข้าดีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆถ้ามีเวลาว่างลองมาซ้ำดูนะครับผมว่า วันนี้ก็ถมเหยื่อไปเยอะแล้วครับ ตีลงหน้าตรงเป็น ป่าผักบุ้งป่ายะวานะครับตรง ตรงช่วง ช่องว่างของกอไผ่นะครับ นี่ครับชมตัวต่อไปนะครับ ยอดครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับเวลา สี่โมงเย็นแล้วครับสี่โมงครึ่งแล้วนะครับได้เวลากลับพอสมควรแล้วครับ ก็สู้จนถึงที่สุดแล้วครับ คือเนื่องด้วยสภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับ อากาศเปลี่ยนลม ช่วงเช้าๆอากาศ เย็น ถึงกับ เย็นค่อนข้างหนาวเลยครับช่วง ช่วงเช้าๆนะครับช่วงผมมาถึงประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับไอ้ตีห้าครึ่งจะหกโมงนี้อากาศเย็นลม ก็ ก็ถือว่ายังพอได้นะครับถือว่ารอดแห้วไปนะครับเดี๋ยวให้ชมปลารวมกันนะครับ ได้มาทั้งหมดห้าแต้มนะครับปลานิล น่าจะสองแต้มตะเพียนสามแต้มแต่มีแต่ปลาไซส์ดีๆนะครับ ถ้าอากาศดีๆเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวมาซ้ำอีกนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะมานะครับท่านผู้ชมที่อยากจะมานะครับ ลอง มาตกดูได้นะครับหมายตรงเนี้ย อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่าหามุมกล้องพื้นที่มันคับแคบตรงนี้มันเป็น ต้น ต้นกระถินนิดนึงแล้วก็ทำเพิงไว้นิดนึงแล้วมานั่ง อาจจะย้อนแสงภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่ยังไงก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับก็จะออกหมายตกปลาธรรมชาติให้ได้ชมกันบ่อยๆนะครับ ส่วนเจอหมายดีๆก็จะปักหมุดไว้ให้เช่นเคยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงขณะนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะไปตกปลาที่ไหน ขอบคุณมากครับเดี๋ยวชมปลารวมกันนะครับ ปลารวมนะครับนะ จะได้ประมาณนี้นะครับ ปลานิลสองแต้มนะครับ ตะเพียนนะครับไซส์สวยๆเลยครับ ดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับนี่ครับปลาที่ได้มาวันนี้เมนูต้มนะครับ ต้มยำ แซ่บครับ ครับเสร็จแล้วครับผมพร้อมรับประทานครับ